ครับสวัสดีจ้าเจ๊สวัสดีจ้
จ้าสวัสดีจ้าบ่ว่าตามนั้นกันจ้าจ้า
โอ้ยเป็นจังไดงวดบ่หันได้ฟ้อนบ่
า
ฮ้อนกระเถือกอยู่
ถึงตัวไหนเจ๊
เย้
ถือกันห้าแปดแปดห้า
เออยินแล้วว่าอยู่แปดศูนย์ห้าเนาะ
เออ
เออแปดศูนย์ห้าล่ะเพิ่นเอาหน่อย
เวลาบอกทางช่องแล้วไม่มีเลยตัวนี้
บ่เฮาบ่ได้มาอัน
<laughs> เอาบ่มาน่ะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
นี่คนสุดท้ายมันเอาเข้าปั๊บปั๊บ
ว่า
เขาปั๊บปั๊บเลยบ่เจ้
เออได้ได้อยู่
เป็นจังไดได้ซื้อไปโทรศัพท์
เออ
บ่
เอาว่าซั่นมีโทรศัพท์ใช้บ่
มันได้ บ่มันน้อยแล้วบ่ซื้อดอกบ่มีทันมีเงินเอางวดนี้ล่ะ
โอ้
งวดนี้มันเอาดอก
วันนี้เอาแคนๆเนาะเจ้เนาะ
<laughs>
เอองวดนี้มัน
คือ ฝันน่ะว่าเจ้ฝันดีล่ะบ่
ฝันงวดนี้มาสี่แล้วหวดมาสี่งวดนี้
มาสิ
อือ
อ
ถือใจืแท้
ม
งวดนี้
บาดนี้
หลักมันมาสี่ สิซื้อสี่หนึ่งกับสี่หกสี่เจ็ดนี่ล่ะ
ฝันบ่เจ้ฝันจังได
ฝันมาบอกเขาว่าบอกเมื่อคืนนี่มันมาสี่สี่เป็นหลัก
อืม
ถ้าวิ่งสี่ได้หลายเงินหลายโหด
คือว่าฝันเอ็นเกี่ยวเฮียนว่าแม่นบ่
อืม
เกี่ยวเคียนอยู่ล่ะเฮียนผัดหนึ่งหาสี่
อ่าน
หลังใด
หลังนี้เฮียนนี่ล่ะหนึ่งบาทเทคบาทหนึ่งหาสี่นี่
ฝันจังใดฝันว่าได้กินข้าวบ่ได้จังใด
จากไฟฟ้าเฮ็ดเฮียนเฮียนไม่งามงามนะ
โอ้ได้เฮ็ดบ้านใหม่
อืม บ้านมันเป็นหยังยังเลยฝันมันว่า
เอากะทะเบียนบ้านตัวเนาะ
นั่นล่ะที่บ้านก็หนึ่งหาสี่นั่นล่ะ
มาตรงกับเลขเพิ่นมาบอกเมื่อคืน
จ้า
บัดลูกสาวเด้ค่ะลูกสาวว่าจังใด
ลูกสาวอั่น บ่ทันมา ของลูกสาวบ่เข้าดอก
บ่ปู่เจ้าให้แม่นล่ะ
อืม ผู้เศร้าให้แล้ว
เอาไหนบอกว่าจะให้สิบแปดงวด
จากหรือว่าเห็นมามาว่าหนึ่งหกสามบ่เข้าจอดมาเสียงเบิ่ง
อืม
ก็เลยบ่เข้า
ว่า อ
มีแต่เลขเจ้วอ
ืม
เออ
หนึ่งหนึ่งหยังก็หนึ่งหาสี่
จ้าเออนี่หนึ่งหาสี่
หนึ่งห้าสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่น่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่ สี่ห้าห้าสี่
อืม
สี่ห้าห้าสี่แล้วที่บ้านหนึ่งห้าสี่ครับจ้ะ
เจ้วอว่างวดนี้ต้องมาสี่
มาสี่ค่ะมันสิวิ่ง
วิ่งสี่
สี่ล่ะ มันสิวิ่งสี่รถสิวิ่งอันเลขอันตัวมันฉีกนั่นน่ะนาย
อืม
อืม
มันมีสี่สามนี่มันฉีก สี่สามสี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าซั่นตัว อันเป่าเป่าว่าเอาเด้อสี่สี่บ่สบ่เอาสี่สองบ่เอามัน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 บ่ฉีก
เอาสี่สี่คือบ่เอา
มันออกเลยฉีกอืม
มันบ่ขี้ อ
อื
มคือืฮู้ว่าสิออกเลข
ม
เออมันมาฉีกเพิ่นบอกว่าฉีก
ขี้ อื
ก็มีสี่หนึ่งสี่สาม
ม
เออ
สี่ห้า
ใช่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดแม่นสี่เก้าตัวเก้ามันฉีกบ่
อืม
หนึ่งสอง
อ่าใช่ครับ
หนึ่งสอง
อืมหลักสี่
เก้าฉีกอยู่นั่นล่ะ
โอ
อืม
นั่นล่ะตัวนั้นล่ะ
้
กับฝันว่าอัน ได้เฮ็ดเรือนใหม่
จ้าให้เฮียนใหม่ว่าหลัง
ทะเบียนบ้านหนึ่งห้าสี่คือ
นั่น นั่นล่ะ
สิมาทะเบียนบ้านบ่คือเจ้
จากว่าบ่ทันบอกจักเที่ย
คือได้ฝันว่าได้เฮ็ดเรือนใหม่
ออกแต่ออกแต่สิบสี่ สี่สิบเอ็ดออก
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
จ้า
เอาขาย
บ่ได้ค่ะ <laughs> อันถ่ายหนังอยู่ค่ะ
<laughs> ขายบักฮุงโอ้ขายบักโม่
มาถ่ายแล้วเนี่ยค่ะ
<laughs>
โอ้แดงแดงตัวหยา
เออ
แต่ต่อเมสซี่เมส
จะต่อลูกหลายทอเอามาออกโทรทัศน์เนี่ยว่ามาเลขว่าตัวใดหวดนี่
<laughs>
อยากอาย
ของเจ้า อายให้หยัง
ได้บ่ได้เลขบ่งวดนี้
ว่างันได้อยู่
มานี่มานี่ได้บ่หวดบอกนี่
บ่ซื้อ
เออ บอกแน่แม่
ได้บ่
มันว่าทันได้อ่อน
อืม
ฝันว่าจังไดฝันว่าจั่งใด
เห็นแหม ว่าฟันมันออกอยู่ต้นให้
เด้
โอ
อยู่ข้างเถียงเจ้าของนอน
โอ้ โอ
นั่น
้
ฮะ
้
บ่ได้ซื้อ
คันได้
มาบอกข่อยเนาะ
แล้วว่าไปบอกกับเจ้าก็เจ้าถือตามตัว
อืม
ถูกสามห้าเจ็ดห้าเจ็ดเลยป่ะแม่
จ้า อืม
เลขอันนั้นแม่นเลขกันเขาเจ้าซื้อเลขจังก็เถอะ
อ
อืมื
เออ
ม
นั่นล่ะ
มันเห็น
ผม
นี่ล่ะผู้เห็น
งวดงวดนี้เห็นหรือยังครับ
อืม
ยัง อ
เห็นเอามา
อืมเห็นมาบอกไอ้เด้อ
ืม
บอกในเด้อมาให้กิบในเด้อ
นอน นอนไปนอนมาเห็นมันขึ้นเอง
เก็บนะ
โอ
อืม
เพิ่นให้สองเทื่อล่ะ
้ โอ
นั่น
ต้นนั่นน่ะ
้
เพิ่น
นั่น
ครับ
ก็ให้อยู่
อ
โอ
มาบอกข่อยเนี่ย
ืม้ มื้อใดสิไปเอาอีกบัดนี้
บ่ได้เอาแหมมันเพิ่นขึ้นเอง
มั่นใจคือเก่า
มั่นใจคือเก่าล่ะงวดนี้
อืม
เด้
แต่เสียงมันขึ้นกับเขาอยู่
ครับ
มาเสียงเลขนี่หลักสี่
เป็นจั่งใดจั่งว่าเสี่ยงเข้า
จ้า
เสี่ยงแบบใดเจ๊
เสียงมันได้ของอะไรหยังอยู่เนี่ยเออ
อืม อืม คนมาซื้อของหลายนะเจ๊เนาะ
จ้า จ้าได้ของได้หยังอยู่เสียงใส่บ่หมองนอนเฮาสิเลยหลักสี่
อ๋อ หลักสี่ วิ่งสี่เลยใช่ไหมเจ๊
บ่สิเอาตัวตัวขีดเนี่ย
ตัวขี้
อืม
อืม
สิเอาสี่สิเอาสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่
สิวิ่งสี่
สี่เก้า
อืมสี่เก้าเท่านั้นเท่านั้น
สี่หากะตรงบ้านเลขที่บ้าน
อ
เออ
ที่
ื
นั่น
เจ้วอ
ม
ละอ่านั่นละหามขีกอยู่
ฝันหั่นตัวนั่น อืม
หามันขีกอยู่เนี่ยนั่นล่ะ
อืม
เสียงละเข้าดีอยู่เสียงใส่บ่นอนอยู่
อืม
ได้จดไว้บ่ล่ะ
โจด
เอามาเบิ่งแหน่เอามาเบิ่งแหน่มีตัวใดแหน่เลขที่
ลูกกระดาษนั่นล่ะ
อยู่ไกลบ่
โอ
นี่อยู่ไปเบิ่งกัน
้
อืมให้เพิ่นเอา
อ่ะเดี๋ยวรอนะครับผม
อืม
เอาจดไว้แล้ว
โอ
เกว่า
้
นี่ว่าเจ๊
นี่ล่ะให้มันดังๆโลดเอิ้นเอิ้น
นี่บ่นี่บ่เจ้ไปเอามา เขาเอิ้นว่าวิ่งสี่เนาะ
จ้า
เลขเอาแต่เลขขี้
จ้าเอาแต่เลขฉีก
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า
อืม
มักตัวใดพิเศษค่ะวันนี้
บ้านเลขที่เฮาเป็นหนึ่งห้าสี่แล้วนาง
มักสี่ห้าติ
อืม
อืมสี่ห้าก็ฉีกไปดิเนี่ยเนี่ย
แมนอยู่ครับ
เนี่ยเนี่ยสี่ห้า
โอ้สี่ห้าโอ้
เว้ยงวดเมื่อกี้
ยงวดที่แล้วข่อยซื้อบักหลายเจ้
เนี่ย อืม
เสียนสี่ห้านี่แหละเสียเส้นนี่นี่
เออสี่ห้าข้อยซื้อสี่หก
แต่ว่าตรงกับความฝันเจ้วอคือว่าบ้านเลขที่นะคะ
หก จ้ามันสิออกเนี่ย มันก็เลขสี่ล่ะจะออก
มากกว่าหมู่ว่าสี่ห้า
จ้า
สิมางวดนี้บ่เนาะเนาะเจ้วอเนาะ
สี่ห้าสี่หกมาหวดนี่ล่ะมาสี่หวด
แต่ว่าฝันดี
จ้าให้ไปเสี่ยงไว้
มีแต่แนวใด
ถ้าได้ได้ไปเสี่ยงมาบ่คืนพุ่นดอกแล้วมาให้เบิ่ง
อืม
<laughs> งวดชุดนี้บอกไผไปนี่
ครับ
บ่ทันบอก
โอ้ห้อง ทางช่องได้เป็นช่องแรกตินี่
จ้า
สูตรนี้เสี่ยงไว้แต่โดน
เสียงไอ้บ่ขึ้นนี่ดิ
โอ้เพิ่นเอาไปเสี่ยง
เสียงบ่ขึ้น
อืม
ฝัน อ
เสียงบ่ขึ้นนี่ดิ
ื
โอ
ม้
เพิ่นก่อนมาขอท่านนอนฝันผมว่าคือคือบ่คืนนี้
เอา
ว่าอยู่เป็นอยากแวะเจ้วอได้มื้อนี่ขี่
อืม
อืม
กายเป็นอยากจอดแหม
อืม ไปไปอยากจอด
เออเป็นอยากจอดแหม
มื้อนั้น มื้อนั้นอีมาซื้อส้มตำก็ว่าสิเว้าให้มันว่าว่าว่าฟ้าวหลายเลยว่าให้ซุมนี้ซะซุมนั้นเพิ่นรู้จัก
หรือบ่ให้ซ้ำเขาติ
อ้าวซุมซุมไกลๆมาโลดได้ว่า
โอ
ซุมมัน
้
ซุมใส่เสีย เสียน
มาไกลๆได้เบิด
ปกครองนะซุมปกครองอะน้ะ
โอ ทีมผู้บ่าวน่ะ
อืม
เออที่ผู้บ่าวดำๆขึ้นนั่นน่ะผู้บ่าวหล่อๆน่ะ
<laughs>
อืม
มากินส้มตำอยู่นี่
เออ
ผู้บ่าวดำๆหล่อๆ
ว่าสิไปเพิ่นบ่เขาบ่ไปจ้อยเขาไปผู้ทางว่าซั่น
เอ
อืม
นี่ว่าเขาสิไปนำกับว่าอาจเขาบ่ไป
อ อย่าให้แต่ผู้บ่าวได้เด้อให้
เออ ๆ
เขาเลยบ่ไป
หมู่ข่อยนำแหน่
เออ
เขามากินข้าวแล้วก็เลยไปไอ้บ่ล่ะ
โอ้
ที่นั่นล่ะ
ถูกเลยแม่นบ่
ครับ
อืม
ให้ตัวใดเขางวดที่ล่ะ
ให้ศูนย์ ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
อืมล่ะเขา
ก็เต็มๆตัวหั่นน่
เต็มเต็มมึงว่าเขาบ่ได้
อืม
ะ
มาหาอืมล่ะเต็ม
อืม
โอ้ย
เต็มมือโชคอยู่แต่เขาเลยไปกินส้มตำสองจานเขาเลยเมียเขาเลย
อืม
อืม
ไปทุน อีนางอันดำเห็นปะตำหัวเป้าแล้วเขาฟ้าฟ้าหลายฟ้าตัดตำเอามันล่ะ
ได้บ่ได้ซ้ำ
อีหลอมบ่ได้จ้อยเขาก็ไปมาอยู่
<laughs>
เขาก็ไปให้เบิ่งอยู่
เอ
โอ้
นั่นล่ะ
อ
ได้ไปได้ทีมผู้บ่าว
อืม จ้า
โอ้ย
ทีมทีมมีหยังมันก็
สะอ่อนผู้บ่าวเลยเนาะบัด
ทีมน่ะก็เห็นก็มีอยู่รูปมันอยู่มีบอกมันอยู่
เด้
อืม
ทีมอีบ้าน
ค่ะ
มันแดงซุมันแดงแหม
โอ้เขา
เขาก็ได้คือกัน
อืมเขาไป
เขาได้กับเจ๊หลาย
แต่แต่นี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 ่สุดมื้อนี้มีแต่ทางเบิกทรัพย์กับโอปอได้ก่อนตินี่
จ้า อืม
อ
จ้านั่นล่ะเขาว่ามาจากคนนี่
ืม
เอาบ่ทันมาจัก
นี่ว่า
บ่
คน
อืมนั่นล่ะ
ข่อยว่าแล
เขาบ่ทันมาจากคน
้ว
โอ
ข่อยเป็นอยาก้จอดแม่เจ้
นะว่า เออเขาว่ามาเลยว่า
ว่าแล้วว่าสิได้ตัวเด็ดเด็ดกว่าหมู่
อืมเขาบ่มา
อยู่ซื่อๆก็อยากจอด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 เห็นเจ้ว่อย่างอยู่กลางทาง
จ้าเขาว่ามันเนี่ยเออ
เออ
อืมเขาว่าไปไปหยังอยู่
<laughs>
นั่นล่ะว่าสิไปเก็บผักกฐินมาเล่นบ่มีเวียก
โอ
โอ้เอาไป้เสี่ยงแล้วฝันว่าได้ของ
อืมฝันไว้ของนี่เขาไปเสี่ยงนี่ผู้เดียวข้อย
อืมงามเด้ล่ะเลขงามงามพี่น้อง
แต่ว่าสิหยอดผู้เดียวคันนี้ล่ะ
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ด
อืมมันมาหลักสี่เนี่ย
สี่เก้า นี่เหรอเจ๊
มันจะได้นี่ล่ะจะมันมักสี่มันมาสี่จักสิอยู่ใดตัวใด
อืม
เขาว่าใช้ตัวคีบเด้อยาวตัวปดตัวตองยาว
อ๋อ อืม
แต่ว่าสี่สี่มันก็คู่นี่
ตองบ่เอาซี่ซี่บ่เอา
บ่มันมันบ่ได้คู่บ่เรียกคีกนี่
อื
ข้างมันให้มันคีกข้างมันให้มันคีก
ม มาใหม่สูตรใหม่เลขขีด
อืม นะ
อ่าเอา
อืม
หางมันก็คีก
จังตามเด้อพี่น้องบ้าน
เจ็ดมันก็คีกเก้ามันก็คีกนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
นั่นล่ะ
เป็นแนวทางจากเจ้ว
มันเนี่ยก็จะได้ซื้อโทรโทรศัพท์ใหม่ตัวนี้
อ๋อ หันมาทางนี้นิดนึงเจ๊เออ
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อืม
เอาเป็นแนวทางเนาะเจ๊เนาะ
คะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ
จ้า
ครับ เจ้วอก็
อืม
เจ๊ก็ได้เขาทุกงวดทุกงวดอยู่
อืม
งวดว่างห่างก็ได้หาพันงวดนี้ได้สองพัน
อืม เอาขอให้ถูกทุกงวดก็โอเคแล้วเจ๊เนาะ
เฮ็ดทุกงวดเอาล่ะ
อืมยอมยอมไปหยอด
ยอมเท่าละน้อย
ครับ
หยอดไปอะเนาะ
เฮ็ดจนมันดังพุ่นล่ะ
เอา คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม
อืม
ขอบคุณเจ้วอครับ
จ้าเก๊เก๋าเทเก๊เก๋าสิล่ะ
ขอบคุณครับ